สวัสดีค่ะ การปฏิบัติธรรมให้พ้นทุกข์เนี่ย จำเป็นต้องซับซ้อนเสมอไปไหมคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวทางหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ จากแหล่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้คือวิดีโอ EP.3 โสดาบันเป็นกันง่ายๆ ด้วยเถรวาทวิถี ZEN ค่ะ เป็นวิดีโอที่คุณครูเมตตา อุทกะพันธุ์บรรยายไว้ในช่อง YouTube เถรวาทวิถี ZEN เราจะมาลองดูกันว่า แก่นของแนวคิดเถรวาทวิถี ZEN เนี่ยคืออะไร แล้วก็ ทำไมถึงเชื่อว่าการเข้าถึงจิตว่างมันอาจจะนำไปสู่ความเป็นโสดาบันได้ไม่ยากนัก
ครับ ก็น่าสนใจมากเลยนะครับ ชื่อเถรวาทวิถี ZEN เนี่ย คือฟังดูเหมือนเอาสองอย่างมารวมกัน
ใช่ค่ะ มันมีความหมายยังไงคะชื่อนี้
ครับ ตามที่ในวิดีโออธิบายไว้นะครับคำว่าเถรวาทก็คือการอิงหลักธรรมจากพระสูตร อย่างที่เคยพูดถึงใน EP ก่อนๆ เช่น โกสัมพีสูตร ส่วนคำว่าวิถี ZEN ในบริบทนี้คือเน้นไปที่ลักษณะ ความฉับพลันนะครับ เหมือนการชี้ตรงไปที่สภาวะจิตเดิมแท้ หรือจิตว่างที่มันมีอยู่แล้ว โดยที่ไม่ต้องผ่านขั้นตอนอะไรที่ซับซ้อนเลย เป็นการเข้าถึงแบบตรงๆเลยครับ
เข้าถึงจิตว่างโดยตรง ฟังดูเหมือน ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วการเข้าถึงแบบนี้มันต่างจากการปฏิบัติที่เราคุ้นเคยอย่างการนั่งสมาธิ หรือตามดูลมหายใจยังไงบ้างคะ
ครับ จุดต่างสำคัญที่ในวิดีโอเขาเน้นเลยก็คือว่าจิตว่างหรือจิตบริสุทธิ์เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องไปสร้างขึ้นมาด้วยความพยายามนะครับ คือมันเป็นสภาวะตามธรรมชาติที่มีอยู่แล้วในตัวเรา วิธีเข้าถึงที่แนะนำในวิดีโอก็คือแค่พลิกเข้ามาดูใจ หรือชำเลืองดูใจเบาๆ สบายๆ ซึ่งมันจะต่างจากการที่เราใช้วิญญาณในขันธ์ห้าไปรู้อารมณ์กรรมฐาน เช่น ไปรู้ลมหายใจ ทางผู้บรรยายมองว่าอันนั้นมันยังเป็นการทำงานผ่านขันธ์ห้าอยู่ ซึ่งก็ยังอยู่ในฝั่งทุกข์นะครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วลักษณะของสภาวะจิตว่างที่ว่านี่มันเป็นยังไงคะว่างแบบไหน
ตามคำบรรยายในวิดีโอนะครับ คือมันว่างจากความคิดปรุงแต่งต่างๆ ว่างจากความเป็นตัวตน หรือที่ชอบพูดกันว่าตัวกูของกูนะครับ มันจะเหลือแต่ความว่าง ความบริสุทธิ์ แต่ว่าประเด็นสำคัญคือมันไม่ใช่ว่างแบบไม่รู้อะไรเลย มันยังคงมีความรู้อยู่ เป็นสภาวะที่เขาเรียกว่าว่างอยู่ รู้อยู่ คุณครูเมตตาก็เชื่อมโยงสภาวะนี้กับนิพพานที่ สัมผัสได้ในปัจจุบัน แล้วก็มีการอ้างอิงคำสอนของท่านพุทธทาสด้วย ที่ว่าทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ มีการพูดถึงเรื่องการเห็นสองฝั่งกับตัวที่ 6 ด้วยใช่ไหมคะ ตรงนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ มันคืออะไรคะ
ใช่ครับ แนวคิดเห็นสองฝั่งนี่คือการที่เรา รู้ทันสภาวะจิตว่างที่อยู่ข้างในตัวเรา พร้อมๆ กับที่เราก็ยังรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก ผ่านทางตาหู จมูก ลิ้นกายใจ หรือขันธ์ห้าของเราตามปกติ เช่นเรารู้ลมหายใจเข้าออก หรือเรากำลังฟังเสียงอยู่ แต่ว่ามีจิตว่างเป็นพื้นหลังอยู่ตลอดเวลา ส่วนตัวที่ 6 เนี่ยเป็นเหมือนคำอุปมานะครับ ผู้บรรยายเขาเปรียบเหมือนว่าในขันธ์ห้าที่เราคุ้นเคยกันดีเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีใจแท้ที่บริสุทธิ์หรือจิตว่างเนี่ยซ่อนอยู่ อุปมาเหมือนไข่มุกที่อยู่ในเปลือกหอย การพลิกเข้ามาดูใจก็เหมือนกับการที่เราเปิดเปลือกหอยออก แล้วก็เห็นไข่มุกนั้นได้ทันทีเลย โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับตัวเปลือก หรือตัวขันธ์ห้าเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้ประเด็นที่ว่าการเข้าถึงโสดาบันทำได้ง่าย ๆ ด้วยวิธีนี้ที่เรียกว่าสุขาปฏิปทา ขิปปาภิญญาเนี่ย อันนี้นับว่าท้าทายความเข้าใจเดิมๆพอสมควรนะคะ เพราะปกติเรามักจะมองว่าเส้นทางอริยมรรคเนี่ยต้องใช้ความเพียรมาก ต้องใช้ปัญญาเยอะ
ครับ อันเนี้ยเป็นหัวใจสำคัญของแนวทางที่นำเสนอในวิดีโอเลยครับ ตามคำอธิบายคือพอเราเห็นหรือประจักษ์สภาวะจิตว่างนี้ได้ด้วยตัวเองเนี่ย มันจะทำให้เรารู้ชัดเลยว่าขันธ์ห้าทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา พอเห็นความจริงข้อนี้ปุ๊บ สักกายทิฏฐิคือความยึดมั่นผิดๆว่ากายใจนี้เป็นเราจริงๆเนี่ย มันก็จะถูกทำลายลงไปเอง และพอเราได้สัมผัสสภาวะธรรมที่เป็นพุทธธรรมะ สังฆะในจิตตัวเองแล้วเนี่ยไอ้ความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัย หรือวิจิกิจฉา มันก็จะหมดไปด้วย ซึ่งการละสังโยชน์สองข้อนี้ได้ก็คือคุณสมบัติของพระโสดาบันนั่นเองครับ ทางผู้บรรยายเลยเชื่อว่าแค่การเห็นจิตว่างบ่อยๆ และก็ตรงสภาวะนี้ไว้ ก็เป็นการก้าวสู่ความเป็นอริยะได้ตามลำดับขั้นไปเลยครับ
อ๋อค่ะ แล้วในวิดีโอก็มีคำแนะนำเรื่องการฝึกฝนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีคำแนะนำให้ฝึกสังเกตสภาวะจิตว่างนี้บ่อยๆ ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเดินจงกรม จะช่วยให้จิตตื่นตัว เห็นสภาวะนี้ได้ง่ายกว่าการนั่งสมาธิ ซึ่งบางทีอาจจะเผลอตกผวังค์ไปได้ง่าย แล้วการเดินจงกรมก็ยังเป็นการฝึกเห็นสองฝั่งไปในตัวด้วย คือเห็นจิตว่างข้างใน พร้อมๆ กับรู้การเคลื่อนไหวภายนอก ผู้บรรยายเองก็เล่าจากประสบการณ์ที่ท่านฝึกฝนมาอย่างต่อเนื่องครับ
ถ้าให้สรุปแก่นสำคัญจากแหล่งข้อมูลนี้ที่เราคุยกันนะคะ ก็คือแนวทางเถรวาทวิถี ZEN เนี่ยเขาเสนอวิธีเข้าถึงจิตว่างที่มีอยู่แล้วโดยตรงเลย ด้วยการแค่ชำเลืองดูใจแบบง่ายๆ สบายๆ ซึ่งอาจจะเป็นทางลัด หรือทางที่ง่ายในการละสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา แล้วก็ก้าวสู่ความเป็นโสดาบันได้
ถูกต้องเลยครับ สรุปได้ตรงประเด็นเลย แล้วก็สำหรับผู้ที่ฟังแล้วสนใจแนวทางนี้นะครับ อยากจะศึกษาเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะสอบถามสภาวะโดยตรงกับคุณครูเมตตา อุทกะพันธุ์ทางวิดีโอต้นทางเขาก็ได้ให้ข้อมูลไว้นะครับ คือช่อง YouTube ชื่อเถรวาทวิถี ZEN แล้วก็มี Line ID ด้วย คือ 0811301558 ชื่อ Line จะเป็นเลขหนึ่งและตามด้วยเถรวาทวิถี ZEN ครับ สามารถแอดไปสอบถามได้
ค่ะ ก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ สิ่งที่แหล่งข้อมูลนี้ชี้ให้เห็นก็คือ จิตว่าง อาจจะไม่ใช่แค่แนวคิดเชิงปรัชญาหรืออะไรที่ไกลตัว แต่อาจจะเป็นประสบการณ์ที่เราเข้าถึงได้จริง ๆ ในปัจจุบันขณะเลย การหมั่นสังเกตสภาวะที่ว่างและรู้อยู่ข้างในตัวเราแบบนี้บ่อยๆ เนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อความทุกข์ หรือต่อชีวิตของเราไปได้อย่างไรบ้าง ก็นับเป็นคำถามที่น่าเก็บไปลองพิจารณาต่อดูนะคะ
พบกันใหม่ EP ต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ